<sighs> ในที่สุดมันก็ลง PC สักที อุ้ยเกลียดเล่นโทรศัพท์ <laughs> บ้าน่ะกางเกงสีเหลืองเฉิดฉายอ้าวหมุนไม่ได้ อะไรวะเนี่ยกางเกงยูนิฟอร์มพนักงานที่บริษัทบอกให้ใส่ ฮะ บริษัทไหนเนี่ยมึงชิวเกินไปละ ข่าวสาร เออ นี่คนน่ารักกันมากเลยดูแล้วดูกูดิเฮ้ยคนเดียว ไปดีกว่า อย่าไปอยู่ตรงนี้นาน ไอ้เหี้ย ขนาดแค่เจ้าหน้าที่มึงยังหล่อเลย แล้วมึงดูไอ้เหยมึงน่าจะชื่อไอ้เหยฮะ เราได้เตรียมกิจกรรมการแข่งขันการตกปลาไว้ให้ลูกค้าแล้วเนี่ย โดยจะมอบของรางวัลสุดพิเศษให้กับผู้ที่ตกปลา แมกกาโลดอนสีชมพูได้ มาทำอะไรวะแมกกาโลดอน เพียงแค่เข้าร่วมก็รับตั๋วรถไฟดอกซากุระไปเลย อย่าลืมมาเข้าร่วมนะเข้าเลยค่ะ ก็นึกว่าฟรี ถ่ายรูปซะหน่อย มุมหามุม เดินไม่ได้ด้วย อาริกาโตก็ใส่มาไม่ อ่ะ กด E เล่นด้วยเพื่อนๆเอ้ยเขาดู สวัสดี ดีเอ้ยอ๋อนี่ไง ดีจ้า อ้าวไม่คุยกับกูอีกเลย ไปไหนอะ โอ้ยตายแล้ว เราต้องตีเนียนเอาไอ้เหี้ยหายไปเลย ไม่คุยกับกูอีกเลย โอ้ยน่ารักจังเลย เอ้ยซื้อเสื้อผ้าที่ไหนอะหาเสื้อผ้าดีๆใส่หน่อยมีดีป่ะ เอ๊ะกูก็เคยเล่นแล้วนี่หว่า เฮ้ อะไรเอ่ยไม่พบพวก คุณหมอว่ะ คุณหมอแพ็คคังฮยอกว่ะ เอ้ยไม่มีที่มันถูก คุณนี่ถูกสุดแล้วเหรอ เอาออกก่อน อันนี้ โอ้โหมึงแพงจังวะ โอ้โหโอ้โหมึงดับฝันกูจังเลยอ่ะ นี่มันแต่งตัวตามซีรีส์ชัดๆไอ้ยน่ารัก อันนี้ งบ 2,488 บาท กางเกงชินจัง นี่ดูดีดีต้องคุมโตนโอ้โห ดอดทิ้งเลย <laughs> ไม่มีตังค์ โอ้ยตังค์เสือกไม่มีอีกกู โหหนักเลยไม่มีตังค์ขนาดหัวโล้นนี่300เพชรเอ้ย30เพชร มันไปคอมโบกับชุดสีฟ้าเมื่อกี้กับชุดอ่องสีฟ้าเนี่ย ช่วงติดซีรีส์เป็นพิเศษก็จะเป็นอย่างนี้แหละนี่ชอบผมตรงนี้หล่อเท่ดีแต่ตังค์เสือกไม่มี หัวโล้นมึงยัง 3,000 นะ โอ้โหรอดอเด็กไทยหัวเกรียน ไปดีกว่า สัตว์เลี้ยงต้องการบอกบางอย่างตอบสนองความอยากของสัตว์เลี้ยง เมื่อตอบสนองของ เติบโตได้ สามารถซื้อของ สามารถซื้อของที่ต้องการได้ที่พาราไดซ์สัตว์เลี้ยง ลองไป ที่พาราไดซ์สัตว์เลี้ยงดูสิไม่ไป ฮะกูได้มงละกูไม่เอาก็ได้มีเบอร์งอนบอ <laughs> เอาก่อนกรีดกูไม่ไปหลอกเปิดไมค์ฮะ นี่เปิดไมค์ด้วยเหรอวะฮาว อะฮาว เอา กูพูดนี่บ้าหรือนี่กันดานจัง <laughs> เดี๋ยวค่อย ไปหาตกแต่งใหม่แต่ว่าโอ้ไหนล่ะไงอ้าวไม่ใช่กิจกรรมหน้าร้านไหนแล้วเปิดไมค์แล้วเปิดไมค์อะเปิดไมค์ไงอะมันคุยใน Discord เหรอ เขาน่ารักกันทั้งนั้นเลยว่าเขาเติมมาเท่าไหร่วะเนี่ย ว้ายน่ารัก น่ารัก เดินตามเป็นภัยสังคมเลย <laughs> ให้ไปหาเงินดีกว่าเอ้อ้าวกูต้องไปพาไปเดินเล่นไปซื้อของเนี่ย เอ เอ้ยผิดที่ผิดเดินเรื่องเดินหลงเลยเคยบอกข้าพเจ้า องส่วนลดพิเศษได้มาพอดีเลยได้มาพอดีเลย ฉันกำลังมองฮะฉันกำลังมอบคูปองลดราคา ที่สามารถใช้ได้เพียง1ครั้งต่อ1วัน คุณในโชคดีนะน่ารักเลยว่ะสามารถรับไข่สัตว์เลี้ยงลดราคาได้หากนำคูปองที่ฉันให้ไป พาราไดซ์ดูมารับคูปองส่วนลดไหมใช่ อุ้ยชู ลองไปหาหัวหน้าสาขาที่พาราไดซ์สัตว์เลี้ยงสิ pet shop แล้วกันกูขี้เกียจ ตอนนี้เลยลดราคาเป็นพิเศษเฉพาะคุณเลยใครโทรมา ยาวเฮ้ยแลกกับเงิน100 บาทเหรอ Pet Paradise เป็นคนสำคัญของฉัน ไม่ pet shop เฮ้ยเอ็ด เฮ้ย เดี๋ยวเซลฟี่ ใครแม่งมาขับรถในนี้วะฮาว เซลฟี่ฮาว เฮ้ย ต้องถือ ง่วงนอนด้วย นอน <laughs> อยากได้หน้านี้วะ Hometown Girls Hometown ความสุขในการอยู่ร่วมกัน ไปสิ <laughs> รอนานในโทรศัพท์รอ ที่นี่คือเท้า คือร่วมของบ้านมากมายบ้านของคุณจะต้องอยู่ที่ไหนแต่กันเดือ บ้านมึง บ้านกล่องธรรมดา ฉันอยู่ในบ้านหลังเล็ก หลังนี้คนเดียว แค่ใส่มึงคนเดียวก็เต็มแล้วอะงั้นก็ลองมาตามทางนี้สิ บ้านกูนี่ขี้เหร่ใครเพื่อนเลยนะ โอ้ย กด E โอ้โห บ้าน เฮ้ย สวยสวยสวยชอบชอบเฮ้ย บ้านแบบซีรีส์เกาหลี ใครมายืนหน้าบ้านกูเนี่ย นี่คือบ้านของเธอ ว่าแต่บ้านโล่งมาหน่อยลองตกแต่งบ้านกันไหม แก้ไข เอาไม่ให้กูเดินด้วย จะนอน เลือกเฟอร์นิเจอร์ เลือก นี่มึงเยี่ยมผู้ป่วยชัดๆเนี่ย เตียงหนึ่งอันกับโต๊ะเนี่ย <laughs> บ้านในฝันหมาเหม็น โอ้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  ไม่ติดตั้งนี่แหละบ้านในฝันของข้าพเจ้า ต้องหาเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆแล้วมาตกแต่งให้บ้านสวยดู หมาก็เหม็นแล้วเนี่ย มาก่อน อะไรเอ่ย ทรงผม อุจิคาเซนี่เอง อิจิเตรุอาเอเตรุคือโซดาโอ นี่ทรงผมของสิริประภาแม่ง อันนี้ดูดีเลย แต่มันแพงอ่ะ ขยันทำงานเก็บตังค์หมากูเหม็นแล้วเนี่ย ไปหาตังค์ก่อน ตังค์มาทำผมใหม่ ให้100เดียวเอง เฮ้ย ไม่โอ้โห อะไร หนวกหู มา มึงไม่ได้อยู่ใกล้ๆกูไม่ใช่มึงเห็นได้ยังไง เฮ้ย ชาร์จนานจังวะ เล่นใหม่ผู้เล่นบ้านๆเอ้ยมันเปลี่ยนชื่อได้ไหม เปลี่ยนชื่อ แก้ไขโปรไฟล์ เปลี่ยนชื่อ โอ้ my god ไม่เปลี่ยนก็ได้ชื่อเนี่ย เฮ้ยเจอครูใหญ่นั่งเรียน ที่นี่คือโรงเรียนเพสคูล มึงจะมาเรียนเป็นวันแรกใช่ไหมไม่กูแค่เดินผ่าน โอ้โหชื่อกูขึ้นกระดานแล้ว มึงสามารถเข้ามาเรียนได้โดยที่ เฮ้ยโดยการไปที่ห้องเรียนตามคลาสสอนถ้าตั้งใจเรียนก็จะได้รับรางวัลตอบแทนเป็นเกียรติที่ดี แถมยังมีความลับในโรงเรียนด้วยนะลองมาดูตอนเย็นสิ มึงนี่ชักชวนเนาะ ถ้างั้นก็ขอให้สนุกกับชีวิตในโรงเรียนนะ ไปแล้ว มันต้องมีผีแน่ๆกูโดนอาจารย์ใหญ่ดักตบนั่งเรียนเนี่ย What ไม่มันได้นั้นวะทำไม1 บวก 2ได้12มาเจอเลยคุยกับเขาหน่อยครูจินนี่วันนี้ก็มาช่วยกันทำให้โรงเรียนอ๋อ <laughs> ช่วยทำความสะอาดโรงเรียนมาช่วยกันทำให้โรงเรียนมีความสนุกนั่นคือครูที่ใจดีที่สุดในโรงเรียนของเราครูจินนี่ ไม่เชื่อหรอกตอนนี้เรามีนักเรียนที่ย้ายมาใหม่ครูก็เป็นห่วงว่าจะปรับตัวกับเข้าโรงเรียนได้ดีหรือเปล่าเธอช่วยไปพูดคุยกับนักเรียนที่ย้ายมาใหม่หน่อยสิขอบใจจริงๆไว้ครูจะให้ของขวัญสุดเจ๋งนะเอาไทรเซราทอปมึงชอบไดโนเสาร์เหรอเนี่ย เฮ้ยแม่งมาจากไหนนี่ เมื่อกี้กูยังอยู่คนเดียวอยู่เลยไทเซล่านักเรียนที่ย้ายมาใหม่อยู่ที่ห้องดีนี่นี่ โอ้โหจานมึงเดินมาก็ได้หมุนเริ่มหมุน หมุนยังไงวะ ไทเซล่าสวัสดีกำลังทำอะไรอยู่ สวัสดี สงสัยกำลังอายอยู่ เธอชอบอันนี้ใช่ไหมแทมโบลีน <laughs> ไทเซราทอป เฮ้ย รู้ได้ไงเอ้ยรู้ได้ยังไงกันอ๋อคุณจินนี่เป็นคนบอกเหรอ เอาผ้าคีริ้วเอ้ยเอาผ้าคลุมมึงมา เป็นไทเซราทอปด้วยกัน ไทเซราทอปอันนี้คืออะไรเนี่ยมึงไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรใช่ไหมดีจ้า ดี จ้า จ้า อ้าวไปจากกูหมดเลยไม่คุยกับกูแล้วเหรอ XM 4วันลองย้อมผมดู มันน้อยกว่าย้อมผมวะ เฮ้ยเยี่ยมเลยอยากได้ ไอติมไหมใช่ อุ้ยตายแล้ว กำลังเก็บตังค์อยู่เลยไม่กินแล้วกัน จะต่อยกูไหมเนี่ย นึกถึงศิลปินคนนี้เลยอะทากายันนะ ย้อมผม แวะทำฮะ อะไรโลกนี้มีเอเลี่ยนด้วยสวัสดีค่ะด้วยโชคการย้อมผมนะเราสามารถทำได้แค่ที่นี่เท่านั้นอ๋อ กูก็ว่าแล้วทำไมกูเลือกสีผมไม่ได้ถ้างั้นก็ลองเปลี่ยนทรงผมให้สนุกตาม ฮะได้เหรอ เกยืด เกยืด ไหนไหนไหน ต้องเปลี่ยนสไตล์เท่ๆดู กูชอบไม่ชอบเฮ้ยเหลือไปเดียวเหลือไปเดียว นี่ตรงนี้แหละมันโคตรได้ ก็คือสรุปตรงนี้ไม่เอาแล้วนะมันต้องเก็บตังค์แล้ว <laughs> เอาตรงนี้แทน โอเค ไว้ขอเพชรก่อนนะ เก็บเงินเลยยังติดได้อ๋อ ติดได้จังเลย รอบหน้ามาใหม่ไปแม่ค้าไล่กูกลับร้านแล้ว รอบหน้ามาใหม่รอบหน้ามาใหม่ เอาเพชรไปเอาเพชร เพชรเพชร นี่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 ลืมไปเลยมันมี achievement ไอ้นี่นี่ รับเพชร เยี่ยมเลย เจมาละเจ กด เป็นดูใหม่ไหมคะ แต่กูรับไม่ได้ถ้าวิ่งเมื่อกี้เอาเฮ้ย เดี๋ยว แป๊บนึง เฮ้ย ตังกูละ โอ้ยกูเกือบได้เดินออกจากร้านอีกรอบหนึ่งแล้วไหมล่ะ เฮ้ย เอ้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ ย่า หล่อไหมครับ <laughs> อูรุเซ่ เสื้อผ้าทรงผม เฮ้ย องค์ราชทายาท มึงเปลี่ยนเป็นองค์ราชทายาทเลยซาลานังเฮโย ไป หล่อเทไม่อะ thank you so much กาชากากาชากา ไม่มีกาชาจริงดิ ไม่มีเฮ้ยโพนี่ ไม่มีฮีโร่ที่ไหนมาร่วมมือกับข้าเลย พูดอีกทีดิ ไม่พูดวะ ไปแคมปิ้งละ ลีลา ฮะ อะไรแค่เดินเข้ามามึงก็ฮิวแล้วเหรอ ความโรแมนติกจากแสงหิ่งห้อย แคมปิ้งกรุ๊ป ฮ่า <laughs> อะไรวะแค่มาเอาบรรยากาศเนี่ยนะ อุ้ยหู ดี มันก็ไปละ หมดละไปละ น่าเกลียด ไปหาตะลุมฮีโร่เมื่อกี้กัน นี่ดีกว่า ที่นี่ดูสงบสุขจังเลยนะ ที่ที่ฉันอยู่มันมีแต่การต่อสู้ดุเดือด เฮ้เฮ้เฮ้ ไป แบบไม่ต้องคิดอะไร ฉันจะส่งเธอไปด้วยเครื่องบินทันที ลองไปพบเจ้าหน้าที่และดำเนินการดู เยี่ยม นี่แหละที่ต้องเอ้ยโทษทีนี่แหละที่ต้องการอจูจิฮุนมาทำอะไรอจูจิฮุนมาสู้ โอ้โห มองไกลๆก็นึกว่ากีตาร์ คน ครับ เจ้าหน้าที่ดำเนินการยินดีต้อนรับ โนเอจูน น่ารักดีเออว่ะโนเอจูนน่ารักดีว่ะ เจ้าหน้าที่ดำเนินการ ยินดีต้อนรับโนเอจูน เธอเป็นผู้ท้าทายคนที่ 19,871,121 ถึงเธอจะงงๆไปหน่อย เขาเพิ่งมาที่นี่ในโลกใบนี้ครั้งแรก แต่ฉันจะแนะนำให้ฟังก่อนนะ ที่แห่งนี้เป็นสถานที่แบบไหน โอเค กูเห็นภาพก็รู้แล้วแหละนี่คือเกมต่อสู้อย่างไร้จุดจบ และเติบโตขึ้น ลองใช้บรรดาอาวุธพิเศษเพื่อเอาชีวิตรอดดูสิหากยืนอยู่บนไอเทม ก็จะสามารถรับได้หลังจากช่วงเวลาที่กำหนด ใช้อาวุธได้ด้วยการขยับปุ่มทำไมไม่ทำให้มันดีหน่อยกว่านี้หน่อย หากได้รับแบตเตอรี่ตัวละครจะแข็งแกร่งขึ้น ลองรอคอยศัตรูโดยการตุ้ม โอเค ตุ้มโป่งสินะ เป็นยังไงล่ะ ดูท้าทายใช่ไหมล่ะ งั้นวิ่งออกไปจากเครื่องบิน อะไรวะเนี่ย จอมยุทธเด๋ โอ้ my god นี่มึงเป็นทั้งทหารทั้งชีวิตจริงแล้วในโลกไอ้นี่เลยเนี่ย อ่ะให้ให้ให้เฮ้ย make love เยี่ยม เอ้ยนึกว่าจะมีแค่การตกปลาอย่างเดียว เห็นนะ เฮ้ยฉากมันคุ้นๆนะเหมือนเกม เหมือนโฆษณาเกม โอ้ยปืนมึงใหญ่กว่าตัวอีก ไหนแล้วหาชีวิตรอด วิน่าเกลียดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยยิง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 ฮาว เฮ้ยฮาวฮาวฮาว โอเคโอเค ฮ่า โอ้ย หายแล้วมันเก็บแน่ว้า นั่งพับเลย โอ้ยปลาฉลามโต เก็บแม่งทุกอัน เดี๋ยวมึงไปเจอมันมึงเจอมึงตายหาแน่เลย ซุ่มโป่ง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  ซุ่ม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 โป่งซุ่มโป่ง โอ้โห ปืนอะไรของมึงวะเนี่ย เฮ้ย เอาไหม เนี่ย เหินเลยกู อ่ะกูขึ้นมาละ พานักเรียนขึ้นมาละ เดี๋ยวกูออกไปละ กูออกจากเครื่องบินเที่ยวนี้แล้ว เดี๋ยวมาฝึกปรือใหม่